โฟกัสโผล่ร่วมม็อบเยาวชนแจกริบบิ้นขาวให้ผู้ชุมนุม ดาราสาวโฟกัส จีระกุลแสดงจุดยืนชัดเจนด้วยการเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร 2563 นะครับ หลังก่อนหน้านี้โฟกัสได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแสดงความเคลื่อนไหวแบบตรงไปตรงมาและชัดเจนนะครับ โดยผู้ใช้ Facebook นะครับดำทมินถิ่นกาขาวได้เผยภาพของโฟกัสนะครับที่ได้มาร่วมชุมนุมพร้อมนำริบบิ้นขาวมาแจกให้กับผู้ชุมนุมในครั้งนี้ด้วยก่อนที่ผู้ชุมนุมเนี่ยจะเคลื่อนตัวไปยังสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน